โอเคครับผมก็วันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมนะครับผมหมัดหนาวฉ่ำกลับมาแล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ จะมาวันไหนแล้วก็จะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดู กันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน เกม Free Fire นะทุกคนก็ซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมอะไรนะผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมก็ก่อนจะไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนก็โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคนก็มีกิจกรรมนี่เลยครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมหมัดหนาวฉ่ำนะครับผมกลับมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตัวช่วยคลายร้อนที่ทำให้คุณโดดเด่นไม่เหมือนใครนะทุกคนก็เป็นหมัดหนาวนะครับ ทุกคนหมัดหนาวฉ่ำเนาะก็ ทุกคนคิดว่าสวยหรือเปล่านะคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก็กิจกรรมนี้นะผมจะมาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมเนี่ยครับผมก็อยู่เกือบเกือบเดือนเลยมั้งทุกคนก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดือนนี้มันมีกี่วันมีวัน 28 วันเนาะก็วันนี้วันสุดท้ายของสิ้นของเดือนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมเดือนแห่งความรักนะครับทุกคน โอเคนะครับผมก็จะมาในรูปแบบของกาชา3เหรียญนั่นเองนะครับผมก็ หนึ่งอันนะผมจะแลกเป็นกล่อง ปืนนะครับผมกล่อง skin ปืนได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่2นะก็จะได้เป็นท่าชิบะนะครับผมชิบะเซิร์ฟนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็3เหรียญก็จะได้เป็นหมัดนะครับผมหมัดหนาวฉ่ำนั่นเองนะครับน้องๆฮะก็ พี่มีแล้วไงทุกคนพี่มีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ลองดูว่า อันแรกจะได้หรือเปล่านะทุกคนก็ นะครับไป ซึ่ง Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ 12 บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะแรก เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงที่เราไม่นะได้แล้วทุกคน เห็นปะ นี่ครับทุกคน พี่ว่ามันไม่น่าแพงนะครับผมก็อยู่ พี่น่าว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 2,000 เพชรหรอกสำหรับไอกิจกรรมนี้นะครับน้องๆฮะเฮ้ยได้ถาวรเฉยทุกคน เอาเรื่อง ได้ถาวรเฉยเลยอ่ะเอ้ย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่แบบว่า แบบ อยากได้กิจกรรมนี้ก็ลองจัดดูนะทุกคนพี่ว่าไม่เกิน 2,000 หรือใคร หมดไปเท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเนาะทุกคน แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมเป็นตู้การันตีพรีเมียมนะครับผมเริ่มต้น9เพชรนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมาจัดตู้นี้ให้ดูแล้วกันนะทุกคนก็นะครับมา ก็เดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วไปนะครับผมก็มาจัดชุด ตู้นี้แล้วกันนะทุกคนตอนนี้พี่มีอยู่ 15,833 เพชรนะครับน้องก็มา9เพชรเริ่มเลยนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม อันนี้ได้เป็นโทเค็นสากลนะเอาไปใช้กับตู้อื่นได้ด้วยนะครับ น้องๆได้ หมดตู้กันหรือเปล่านะคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันเด้อทุกคน โอเคนะครับ ตึม ในตู้ก็จะมีเป็น skin ปืนนะความเร็ว reload 2นะครับแล้วก็บวกแม่นยำ1นะครับแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับ มา หมุนไปเรื่อยๆนี่ครับอ้าวได้ชุดละทุกคน เย้ โอ้โหเลยทุกคน <laughs> ตึมโอเค หมดตู้อ่ะทุกคน ดูแล้วน่าจะหมดตู้นะฮะ โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็น M1014 นะครับผม Defer Anthem เหรอ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับผมประมาณนี้นะครับ เย่นะครับผมหมดไปกี่เพชรนะครับทุกคนสำหรับ อันนี้เนาะลบ13911นะครับผมก็ 1,922 เพชรนะครับผมหมดตู้เนาะตามนั้นนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ไปใส่ หมัดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับหมัดไออันเนี้ย หมัดหนาวช่ำเนี่ย ไหนวะหมัดหนาวนี่ไงทุกคน ก็เป็นหมัดหนาวช่ำนะครับผม นี่ครับทุกคน พี่ว่ามัน พี่ว่ามันแบบดูแบบ ไม่เหมือนใครอ่ะ ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมคอมเมนต์กันแล้วกันนะผมว่ามันเท่หรือมันหล่อมันสวยหรือเปล่านะครับผมก็พี่ไม่ขอคอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนว่ามันยังไงนะครับทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนโอเคจุ๊บจุ๊บ